แน่นมาก
ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่
ไม่ค่อยได้เปิด
วิ
เฮ้ยอันนี้น่ารักจังสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี
สตรอเบอรี
่
มรกต่ สตรอเบอรี่มรกต
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ไอเพลงไอการ์ตูนเรื่องสตรอเบอรี่ชีสเค้กมันร้องเพลงว่าอะไรวะ
วิโอ้โห
มันร้องว่าอะไรนะ
วิตัวแรกมานี้ของมอนโจโจค่ะ
เออ
นี่ ลูกค้า
อุ้ย
งาน bodysuit หน้าหนาวเด็ก
นี่น่ารัก
มันจะเป็นชุดจ้ำแบบเนี้ยลูกค้า
นะคะ แดนออก ใช่
มินเนี่ยน
เขาเรียกว่าอะไร romper เหรอ
รอม
romp ปะไม่ใช่
<laughs> ช่วยด้วย romper เหรอ
ขอถ่ายหน่อยแป๊บนึงเมื่อกี้
ได้จ้า
เอาสองตัวเลยไหม
ได้
สตรอเบอรี่มรกต
กับ
สตรอเบอรี่มรกต
elephant giraffe
หยุดแล้วโพสโพสแล้วหยุดไป
เนี่ย สวยๆเลยลูกค้า
เนี่ยจะมีตัวนี้พี่ถ้า
นี่ตัวนี้สวยว่ะ
ไลฟ์ขายหรือว่า
เอาเมื่อกี้ลูกค้ารับลูกใหม่ใช่ไหมคอ54 โอเค
มีกลุ่มลูกค้าได้ก็เอาไปเลยนะคะตัวนี้มีในสต็อกอยู่ นะคะสีมันจะสดนะแม่มันจะเป็นงานแบบลุยหิมะงานหนาว
น่ารักจัง เฮ้ยอันนี้สับปะเอ้ยเขาเรียกอะไรนะไดโนเสาร์ปะ
เนี่ย ใช่ ซูแลน
นี่
นาว
ไดโนเสาร์มาจ้า
ว้าว
นี่สีดำเท่ๆอุ้ยมันมีแบบว่าพวกแบบการ์ตูนเยอะอ่ะน่ารัก
ผมไม่รู้จะ
มันน่ารักไงมันมีพวกแฟนซีออกด้วยพี่
แบบขนๆ
นะคะแต่ว่ามันจะมีพวกชุดสกีออกด้วยนะอันนี้น้องพลอยบอกก่อนอย่างเช่นนี่เลยนี่แบบว่าชุดจ้ำหมีชุดสกีนะ
ใส่นะ
อย่างเงี้ยลูกค้ามันจะมีออกด้วยนะลูกค้าจ๋านะคะใครเล่นได้
จำหมี
จัดโปรโมชั่นให้นะคะ
ค่ะ นะคะนะคะ
ตรงนี้มันขายอยู่ 5,900 ราคาโปรเท่าไหร่
อุ้ยแล้วป้ายนี้คือแบบลูกค้าลุ้นแบรนด์ได้เยอะนะ
มีโปรปะ เอ๊ะ
นี่นี้ตัวอะไรอ่ะ
จริงเหรอในเว็บไซต์มีไหม
เซเลอร์คิงใช่ไหม
เซลลี่สเตล่า
เนี่ย
ใช่ไหม <laughs> คิดว่าเรียกผิด อ่ะนี่น่ารักมากดูดิ
วิสเต
แขนหายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ นี่อ่ะน่ารักมากลูกค้า
นี่มันถ่ายมันไม่สวย
ใช่มันต้องถ่ายแบบอย่างนี้ไหม
ลูกค้าขอถ่ายแป๊บนึงนะ
แจม
ขออนุญาต
จอยฟู
อุ้ยอันนั้น
แอน มอนสเตอร์
ปิ๊งเอานะมาชู
ลายน่ารักจังอ่ะ
นี่ดูป้ายดิแม่
สีชมพูมาชูคู่กับสีชมพูลายไม่
เนี่ยเหรอ
น่ารักอ่ะเนี่ย
ลายเยอะ
จะเป็นชุดหมีแบบนี้ลูกค้านี่นะลูกค้า
ขอถ่ายหน่อยนะ
ไอ้พลอยโชว์คู่กันหน่อย
จ๋า ได้เลย
นี่น่ารักน่ารักแบบนี้ลูกค้าโอ้โห คือแบบ
ชามี
จัดจ้านในย่านนี้
I'm a Barbie bear
ไม่ค่อยเห็นทรงรถ แป๊บนึงนะคะลูกค้าขอเก็บภาพก่อนนะ
ต้องตีฟูอ่ะตีฟูถึงจะแบบ
อุ๊ยสวยอะมองในกล้องสวยมาก
สวย จริง
เหมือนไอ้ร้านในห้างอะที่มันชอบเป็นแบบ Care Bear อะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยมีจะมาตะ ปะป้อย
แบบดูสดใสมาก นะคะ อุ้ยอันนี้เท่แอดพลอย
อุ๊ย ของ
ของใคร
ไม่ใช่ของเรา นะคะ
นี่อุ้ยน่ารักอีกแล้วนี่งานหมี
หูหมีน่ารักหูหมีน่ารักลูกค้าแต่มันจะเป็นแบบมีทั้งคุมเท้าทั้งไม่คุมเท้านะ ลูกค้าอย่างนี้เลยของผู้ใหญ่แบบนี้ไม่มีเลยพี่
นี่
ยังไม่มีเลย
งานขนนุ่มๆนะคะ ลูกค้าขา
มีแต่ของน้องๆเนี่ยนะ
อุ้ยอันนี้น่ารักจังอ่ะ
หูหมีแล้ว
เออ
หูหมีหูหมีหูหมี
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อยากให้ลูกใส่มาก
พยายามจะช่วยดูแบรนด์ให้นะลูกค้านะเนี่ยอันนี้พาราเท่าไหร่สรุปพารา นี่4900พี่โปรโมชั่นลดไป 1,000 บาทใครอยากลอง test
ใช
อันนี้ 100 กิโลนะ100โลนะพี่นะ
่ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ชุดแบบ ชุดสกีอะว่าง่ายๆถ้าถามว่าใส่ประมาณนี้ใส่ไปไหนนะแม่นะงานเมืองนอกงานสกีงานหนาวเลยหรือบางคนจะใส่เป็นแฟชั่นก็ได้มันมีแบบหนามากหนาน้อยคละกันไปดรีมเวิลด์
เมืองหิมะ
ไปดรีมเวิลด์เนี่ยโอ้ยน่ารักอะหูหมี
ไปตามรอยปอกแป๊ก
ปอกแป๊กของเราเป็นปอกแป๊กปอกแป๊กวาบวาววาววาวเนี่ยมีชุดสกีอย่างนี้ด้วย
อุ้ยสวยอ่ะ
ลูกค้า
สตรอเบอรี่น่ารัก
สตรอเบอรี่น่ารักแล้วหูหมีทั้งนั้นเลยอ่ะ
สวยมาก อันนี้คือแบบว่า
หูตุ๊กตาเยอะ
อันนี้คู่ไหน
อันนี้ผ้าใหม่มากลูกค้าดู เห็นปะงานน่ารักผ้าใหม่มาก
ไปเลย
เนี่ยลายๆอย่างเงี้ยน่ารักจังเลย ลูกค้ามันอาจจะมีแบรนด์นะแต่ว่าหนูไม่ได้ดูให้เลยอะนะคะแต่ตัวนี้กระสอบญี่ปุ่นนะแม่นะ สอบญี่ปุ่นสอบญี่ปุ่น นี่น่ารัก ลูกค้า4900อ่ะรีวิวส่งให้ฟรีด้วย
อุ้ยน่ารักอะตัวเนี้ยไอพลอย
อุ๊ย
อุ้ย
เด็กจิ๋ว
โคตรน่ารักเลยอะ
ไซส์งานเด็กจิ๋ว
อุ้ยแล้วแบบ อุ้ย
นี่ชุดหมี
อุ้มลูกไปเล่นหิมะ น่ารักอะ
เดี๋ยวเอา โกยทางนี้ลงนิดนึงนะลูกค้านะจำนวนแม่งเยอะมาก
คือมันเป็นแบบว่า แบบแฟชั่น แล้วก็มีพวกแบบลิขสิทธิ์การ์ตูนอะไรพวกนี้ให้ลุ้นด้วยนะคะ
ไซส์ 90ดูเหมือนตัวใหญ่นะแม่แต่ไซส์แค่90เองอะ
ลูกค้าขา
นี่จ้ำขาคุมเท้ามีหมดเลยลูกค้า
โอ เค เฮ้ยอันนี้น่ารักอะ
นะคะเปิด sweater hood ไหม
บอส
จะถ่ายทำไมหนูไม่เคยเห็นพี่ที่ออฟฟิศเลย
ลงหน้าเพจ ทำไมหนูไม่เคยเห็นพี่ที่ออฟฟิศเลย
ก็ลงรูปมันก่อนไงใส่รูปไม่มีทางเจอฉันในออฟฟิศหรอกค่ะลูกนั้นอะ
ถ่ายใหม่ได้ไหมสวยๆ
นี่นะลูกค้าจ๋า
ไม่แต่เอา
สีสวยอะ นี่ผ้าสะท้อนน้ำก็มีผ้ากันน้ำก็มีผ้าขนหนู มันเป็นพวกลุยหิมะไงมันจะไม่เปียกพอไม่เปียกก็จะไม่หนาวใช่เหมือนแบบไนล่อนไนล่อนนิดนึงรู้ค่ะ
ใช่ เฮ้ยอันนี้น่ารักจัง
เนาะขนแบบขนนุ่ม
เฮ้ยอันนี้สโนปี้ค่ะป้ายปะวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
เออ
ป้ายพีนัทด้วยลูกค้าพีนัทคิสนะคะ อ่ะโอเคลูกค้า
อุ้ยรหัส CF เออลืมบอก
มาแล้วนะรหัส CF ตัวนี้ KWE 318 บอดี้สูทเด็กหน้าหนาว100
ขึ้นบนจอแล้ว
กิโลลูกค้าขา กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีนะ 4,900 บาทใครจะรับคอควาย 31 มาได้เลยลูกค้า
น่ารัก
คอควาย 31 เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ปัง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 เลยลูกเนี้ยหนูบอกเลยว่าสวย
หนาวหนาวมาขายได้พี่ขายได้นะ
นะคะ อาจจะมีตำหนิเปื้อนเลอะอะไรแบบนี้ลูกค้าไปซักออกได้นะ
ซักเอาซักเอาราคามันถูกเพราะว่าถ้าเป็นงานจีนอ่ะพี่งานจีนหนูชน45โลอยู่
ใช่
3,900 อ่ะ
ค่ะ
2ลูก90โลก็เท่าไหร่ 7,800 แต่ถ้าอันนี้งานญี่ปุ่นนะแม่มันจะหัวกลางหางเนาะมันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ใหม่เท่ากับงานจีนแต่ราคามันถูกกว่าเฉลี่ยตกต่อตัวแม่จะได้ทุนถูกลงก็100โลตอนนี้มีโปรอยู่
ใช่
4,500 นะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าดูแล้วก็หูทำได้ประมาณนี้
นี่ อันปังแมนค่ะ
แอดพิง
สีแบบเลิศว้ายนี่น่ารักจังดูเบบี้มิกกี้ค่ะลูกค้าของดิสนีย์สวยอะ
เบบี้มิกกี้น่ารักมาก เนี่ย
อยากให้ลูกใส่อะ
ลูกค้าอุ้ยน่ารักเนาะ เอาจริงๆนะไปใส่เป็นแฟชั่นนะพี่
แต่ไม่รู้จะพาไปไหน
ไปใส่เป็นงานแฟชั่นนะ เป็นชุดเนี่ยชุดหมีเด็กอย่างเงี้ยนอน
ใช่ อุ๊ยที่แบบว่าช่วงภาคเหนือที่พ่อแม่เขาจะชอบแบบพาลูกไปขึ้นเหนือ อะไรช่วงภาคเหนือช่วงหน้าหนาวพาลูกขึ้นเหนือนะคะลูกค้าแล้วเขาจะชอบแบบใส่ขนขนกันอะ
น่ารัก นอนกลางเขากลางดอย
มี หมอกให้ลูกใส่กันแฟชั่นเยอะๆอย่างเงี้ยลูกค้า
ใส่ประมาณนี้น่ารักค่ะลูกค้า
นี่ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะมันรวมทั้งเด็กหญิงเด็กชายไปให้นะลูกค้าขาแม่ตัวเนี้ยเล่นได้
ใช่ แม่ เอาจริงๆนะแอดพิงเห็นไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูป้ายจริงเห็นป้ะเนี่ยไซส์80 ไซส์ 80 90 แม่มันดูอ้วน
ใช่มันแค่ดูแบบว่า ใช่
แต่คือมันเป็นแบบไซส์เด็กจิ๋วอยู่เหมือนกันนะ
แล้วพอเด็กใส่มันตุ้มปุ๊กไงมันเดินตุ๊ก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 อย่างเงี้ย
ล็อกเล็กต๊อกเล็กต๊อกเล็กต๊อกเล็กไปแต่
กลมๆ <laughs> นะลูกค้าน่ารักเลย
อุ้ยสวยประมาณกี่ตัววะถ้าอันนี้
โอ้โห
น่าจะประมาณ2กว่า200 300ตัวประมาณนี้ นะคะพี่เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักนิดนึงค่อนข้างมีน้ำหนักต่อตัวนิดนึงนะจะไม่เหมือนพวกแจ็คเก็ตกันหนาว
อุ้ยนี่เป็นแบบลูกฟูกก็มีลูกค้าแบบลูกฟูกก็มีเอาจริงงานพวกเนี้ย จากใจคนเป็นแม่หาซื้อยากมากถ้าไม่ได้จากกระสอบผ้ามือสองลูกค้าหาซื้อยากไม่รู้จะไปซื้อจากไหนนะแนวสไตล์แบบเนี้ย
เนี่ย เยสตรอเบอรี่มรกตอีกแล้ว
คือถ้าซื้อแบบว่าในช็อปหรือขึ้นห้างก็คือราคาสู้ไม่ไหวเสื้อผ้าเด็กนะอ้อกจากช็อปราคาโคตรแรง
อุ้ยโทษนะฮะ โอ แม่แล้วยิ่งที่มัน specific แบบเนี้ยที่มันเป็นงาน
ท้องภาพ
หนาวอย่างเงี้ยนะแม่นะถ้าซื้อบนห้างก็น่าจะมีหลักพัน
ค่ะ
นะแม่นะ งาน pre-order มือหนึ่งธรรมดาทั่วไปก็คือแบบหายากอะน่าจะหลักหลายร้อยน้อยพิงเนาะตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
นะคะลูกค้าเปิด sweater hood ไหม
ราคาแรง
sweater hood มีไลฟ์เมื่อเช้าเลยค่ะพี่สาวย้อนดูไลฟ์เมื่อเช้าได้เลยนะ
เปิดไปแล้วนะจ๊ะเปิดไปแล้ว
ใช่ย้อนดูไลฟ์ตอนเช้าได้เลยพี่นี่ baby Gap เห็นไหมสวยเท่เท่เลย
อุ้ยสวยอ่ะ อ่านะคะนี่สวยมาก
นะคะ ถ้าอยากดูของแพนด้านะแม่ ตัวที่ run ตัวอย่างไปหน้าเพจนะแม่ดูไลฟ์เมื่อเช้าได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวไลฟ์นี้มีเปิด
อุ้ยสวยอ่ะวินนี่เดอะพู
ญี่ปุ่นให้แต่แอดพิง
เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูป้ายนิดนึงนี่
ประมาณเนี้ย
ป้ายดิสนีย์เลยลูกค้าขาวินนี่เดอะพูนะ นี่ ลูกค้าลูกรีวิวยังว่างนะใครจะรับคอควาย31มาได้เลยจ้า
ครับผม เดี๋ยวไปต่องานรายการใหม่เลยแอดพิงประมาณนี้ถ้าใครหา
ค่ะ
body เด็ก หนาวหนาวแฟนซี เอาตัวนี้ไป
ได้เลยได้เลย
นะคะ มันชิชิ
เดี๋ยวรอน้องเก็บสักครู่หนึ่งนะลูกค้าแล้วเดี๋ยวไปงานต่อไปให้
เอาสเวตเตอร์แบรนด์ดีกว่า
ครับ ได้
พี่แม่แหก ตกใจตกใจ
<laughs> โยโยมาแม่เดี๋ยวเปิดงานอเมริกามีอยู่หน่อยเดียวนะคะมีอยู่หน่อยเดียว สเวตเตอร์แบน นะคะสเวตเตอร์แบนคอ